Hello, good afternoon.
Good afternoon.
Uh, I'm Sarah Chan, the Vice President of uh, Office of International Affairs of Dong Hwa University. On behalf of Dong Hwa University, I would like to thank you for your interest in, in our program and our uh, school. And you know, the best promotion is not done by the producer ourselves, but by the customer. <laughs> It's the best promotion. And Kwang is a very outstanding student from the College of Education. Uh, she's a master's student, uh, very nice, very, very uh, diligent, and we are so proud of her.
Mm-hmm.
So today we're gonna uh, have her here to introduce what, uh, what she knows about Dong Hwa University and her experience here. Thank you.
Yeah, sure. Thank you very much.
Thank you very much.
สวัสดีนะคะ พี่ๆน้องๆทุกๆคนนะคะเอ่อสวัสดีเป็นทางการอีกครั้งนะคะ ชื่อทักษอรสันติธนกรนะคะ ชื่อเล่นว่าขวัญค่ะ ปัจจุบันศึกษาอยู่ที่ National Dong Hwa University ซึ่งหลังจากนี้ไปอาจจะขอเรียกเป็นตัวย่อนะคะ ว่าเป็น เอ็น ดี เอช ยู นะคะ ขวัญเรียนอยู่ระดับปริญญาโทค่ะ อยู่ในสาขา Education นะคะ ชื่อเต็มคือ Education and Human Potential Development นะคะสำหรับเอ่อ National Dong Hwa University University นะคะ น้องๆ หรือพี่ๆ หลายท่านอาจจะบอกว่า เอ้ย อยู่ตรงไหนนะ มหาลัยนี้ไม่เคยได้ยินหรืออะไรยังไง มหาลัยนี้นะคะ เราอยู่เป็นอันดับอยู่ในที่ถ้าเป็นของ Time Higher Education นะคะ ranking อยู่ที่ Top ยี่สิบ นะเอ่อ Top ยี่สิบ ของไต้หวันนะคะ ส่วนอันเอ่อคณะที่เป็นคณะโดดเด่นเลยก็คือ Computer Science เราเป็นอันดับ Top ห้า นะคะ แล้วก็สำหรับ Engineering and Technology นะคะ ก็เป็น Top สิบ ของไต้หวันเช่นเดียวกันนะคะเอ่อ เอ็น ดี เอช ยู อยู่ตรงไหนนะคะ เรา Main Campus นะคะ อยู่ที่เมืองฮัวเหลียนนะคะ ถ้าเมืองนี้น้องๆไม่คุ้นให้นึกถึงเอ่อโทโรโกะค่ะ อุทยานแห่งชาติโทโรโกะนะคะ แล้วก็เรามีอีก campus หนึ่งนะคะ อยู่ที่ผินตงค่ะ อันนั้นก็จะเป็น study เรื่องของ Marine Science หรือว่าทางวิทยาศาสตร์ทางทะเลนั่นเอง การเดินทางสามารถเดินทางจากเอ่อ International Airport ที่เถาหยวนหรือว่า from ไทเปเนี่ย โดยใช้ Puyuma Train นะคะ อยู่ที่ประมาณ สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะ หรือว่าถ้าน้องๆ พี่ๆ บางคนบินมาลงที่เกาสงก็สามารถ take train หรือว่าใช้รถไฟจากที่นู่นเนี่ยมาที่ฮวาเหลียนได้เช่นเดียวกันนะคะสำหรับ เอ็น ดี เอช ยู มีทั้งหมด แปด คณะที่ offer นะคะ แต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้หมายความว่าทุกคณะจะมีภาษาอังกฤษทั้งหมดเนาะ ก็จะมี Humanity and Social Science มี Science and Engineering นะคะ มี Management มี Education มี Art มี Indigenous ก็คือทางแถบฮัวเหลียนเนี่ยค่ะ เรามีชนพื้นเมืองของทางไต้หวันนะคะ แล้วก็ทางที่นี่ก็เปิดคณะที่ศึกษา Indigenous ก็คือเป็นชนพื้นเมืองด้วย แล้วก็มี Environmental แล้วก็เป็น Marine Science ค่ะ ก็จะมีคอร์สค่อนข้างหลากหลายนะคะ ปริญญาตรี สี่สิบ คอร์ส ปริญญาโท สี่สิบเอ็ด คอร์สเนี่ย แต่ว่าก็อย่างที่บอกไม่ได้ทุกอัน Offer เป็นภาษาอังกฤษนะคะสำหรับช่วงเวลารับสมัครนะคะ ก็ช่วงนี้รับสมัครแล้ว สามารถสมัครได้พร้อมๆกับสมัครทุนต่างๆของทาง เอ็ม โอ อี หรือว่าทางของรัฐบาลได้เลย ได้จนถึง period แรกนะคะ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม period ที่สองเนี่ยก็คือช่วง หนึ่ง เมษายนจนถึง สามสิบ เมษายนนะคะ แต่สำหรับน้องๆพี่ๆบางท่านบอกว่าเพิ่งสนใจ เตรียมตัวไม่ทัน ยังไม่ได้ขออะไรเลย ก็ลองสมัครในช่วงของสปริงได้ค่ะ ก็จะเริ่มเปิดประมาณ หนึ่ง พฤษภานะคะ จนถึง สิบห้า พฤศจิกายน ทั้งหมดนี้รายละเอียดเดี๋ยวมีลิงก์ของทาง โอ ไอ เอ หรือของทางมหาลัยไว้ให้ตอนท้ายอีกทีหนึ่งนะคะ สำหรับมาดูคณะกันดีกว่า แต่ละคณะที่เปิดสอนขอเริ่มที่คณะแรกก่อนเลยนะคะ Humanity บางคณะเนี่ยที่เห็นตัวเขียวๆอะค่ะ นั่นคือมีภาษาอังกฤษเพียงพอต่อการจบ แต่ highly recommend เลยว่าจะต้องมีพื้นฐานภาษาจีนมาด้วยนะคะ ไม่งั้นอาจจะไม่เพียงพอ แต่ถ้าใครที่ต้องการที่จะเรียนเป็นภาษาอังกฤษล้วน คณะนี้เนี่ยไม่ได้ offer ในชั้นปริญญาตรีเลย แต่จะมีปโทนะคะ ก็คือเป็น Taiwan and Regional Study ซึ่งปัจจุบันก็มีน้องคนไทยเรียนอยู่นะคะ แล้วก็มีระดับปริญญาเอกค่ะ ก็จะมี Economy แล้วก็มีของ Asia Pacific Regional Study นะคะสำหรับคณะที่เป็นคณะเหมือนศิลปศาสตร์ของทางที่ไทยนะคะ ก็จะมีเฉพาะปโทที่ offer เป็น enough English ค่ะ ก็คือต้องมีพื้นฐานภาษาจีนมาก่อนแน่นอน แล้วก็ถ้า Indigenous อันนี้ไม่มีเลย แต่อีกคณะหนึ่งที่เป็นที่น่าสนใจแล้วก็ค่อนข้างที่จะ popular สำหรับนักศึกษาต่างชาตินะคะ ก็คือ environmental นะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นปริญญาโทกับปริญญาเอกที่สามารถเรียนเป็นภาษาอังกฤษได้เช่นเดียวกัน คณะต่อมาซึ่งเป็นเรียกว่าเป็นคณะโดดเด่นของที่นี่เลยก็คือ Science and Engineering ค่ะ คณะนี้มีเปิดสอนภาษาอังกฤษสำหรับปริญญาตรีด้วย นั่นก็คือ Computer Science แล้วก็เปิดสอนในระดับปโทด้วยเช่นเดียวกัน อย่างที่บอกที่นี่ดังค่ะ ในเรื่องของอาจารย์ เรื่องของ Facility เรื่องของหลักสูตรต่างๆ ถือว่าเป็น top ห้า ของไต้หวันเลยสำหรับใครที่อยากจะเรียน Computer Science นะคะ อีก Department หนึ่งก็คือ Physics ค่ะ ก็จะเปิดแค่ของปโทแล้วก็ปเอกนะคะสำหรับคณะ Management ซึ่งเป็นคณะ top hit ของเด็กไทยที่นี่คิดว่าเกินครึ่งหนึ่งของเด็กนักเรียนไทยที่เรียนที่นี่ตอนนี้อยู่ที่ Management นะคะ อันนี้เปิดระดับปริญญาตรีด้วยเช่นเดียวกัน เป็นมี Finance แล้วก็อีกอันหนึงก็คือจะเป็น Management Science and Finance นะคะสำหรับปโทจะเปิดเยอะหน่อยนะคะ ก็มี Business Administration หรือ บี เอ นะคะ แต่คณะที่มีเด็กต่างชาติเยอะที่สุดเลยน่าจะเป็น International Business ค่ะ หรือ ไอ บี แล้วก็ Finance ส่วน Tourism ที่นี่แม้จะเพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่ปี แต่มีน้องๆมีน้องคนไทยเรียนนะคะ แล้วก็ตัวคณะตัวพื้นฐานวิชาค่อนข้างน่าสนใจ สำหรับใครที่อยากจะมาเรียนแบบพี่นะคะ เรียนเป็นเอ่อ education หรือว่าโทษทีค่ะ เรียนการศึกษานะคะ อันนี้จะไม่มีเปิดในระดับปริญญาตรี แต่ว่ามีปโท แล้วก็ปเอกค่ะ ก็จะเป็น Education and Human Potential Development และคณะสุดท้ายจะต้องใช้ภาษาจีนเรียนด้วย และเปิดแค่เฉพาะปโทเท่านั้นนะคะ เป็น Enough English Taught Course เนี่ยก็คือ Marine Science ซึ่งจะไปเรียนแคมปัสที่ผิงตงนะคะ ต่อมาที่เรื่องของทุนกันดีกว่า น้องๆที่สนใจการมาศึกษาที่ไต้หวันนะทุกคนน่าจะต้องเคยได้ยินทุนนี้แหละเนาะทุน เอ็ม โอ อี นะคะ ที่เป็นทุนของทางรัฐบาลเองก็สามารถสมัครได้ค่ะ ใช้เกรดแค่ สองจุดหก นะคะ ก็สามารถ waive ที่นี่ค่าเทอมถ้าส่วนที่เกิน คือ เอ็ม โอ อี เนี่ยเขา offer ค่าเทอมให้ไม่เกิน สี่หมื่น เอ็น ที ดอลลาร์ซึ่งทาง เอ็น ดี เอช ยู เนี่ยการันตีมาแล้วว่าถ้าเกินทางมหาลัยก็ waive ให้นะคะ แล้วก็มีเงินเดือนสูงสุดให้เนี่ยมากถึง สองหมื่น แล้วก็ใช้ไม่ต้องมีพื้นฐานภาษาจีน หนูสมัครภาษาคอร์สไหนก็ใช้ภาษานั้น ถ้าจีนก็อาจจะต้องใช้เอ่อ ที โอ ซี เอฟ แอล แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็สามารถใช้ TOEIC หรือว่าเป็น ไอ เอล หรือ TOEFL ก็ได้ ช่วงเวลาสมัครช่วงเดียวกับสมัครมหาลัยเลย ก็คือ หนึ่ง กุมภาพันธ์จนถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ ต่อมาที่ทุน อันนี้เป็นทุน Elite ซึ่งมีพี่คนไทยที่นี่ได้ทุนนี้มาเรียนระดับปริญญาเอกอยู่ประมาณ สองสาม ท่านนะคะ เป็น Elite เอ็ม โอ อี Scholarship ค่ะ ทุนนี้เนี่ยให้ต่อเดือนเนี่ยถึง สองหมื่นห้าพัน เอ็น ที ดอลลาร์ก็ตกที่ประมาณเกือบเกือบ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นหกพัน นิดๆของไทยนะคะเอ่อแต่ว่าข้อที่เป็นข้อจำกัดก็คือพี่ๆน้องๆคนไหนที่มีใบประกอบวิชาชีพครู สามารถสมัครทุนนี้ได้ค่ะ ทุนนี้ต้องใช้ระยะเวลาเตรียมการมากกว่าหนึ่งปีนะคะ เพราะว่าจะต้องอาจจะต้องติดต่อกับทางอาจารย์ที่นี่ก่อนนะคะ สามารถอ่านวิจัยงานของเขาได้ แล้วก็อีเมลมา แล้วก็ขอให้เขาเขียนแนะนำให้นิดนึง เพราะว่าทุนนี้จะต้องใช้ recommendation จากอาจารย์ที่นี่ด้วย แต่ว่าก็ให้ค่าครองชีพค่อนข้างสูงนะคะสำหรับปโทเนี่ยก็ให้ตลอดเลย สอง ปีนะคะปเอกก็ให้ตลอดเลย สาม ปีการศึกษานะคะ แล้วก็ waive ค่าส่วนค่าเทอมอันนี้ ไม่แน่ใจว่า waive หรือเปล่า แต่น่าจะมีลักษณะของการลดหย่อนได้นะคะ เดี๋ยวลองดูอีกทีนึง เพราะว่าทุนนี้ค่อนข้างใหม่สำหรับน้องๆ แล้วก็พี่ๆคนไทยเหมือนกันเป็น Elite เอ็ม โอ อี แต่ว่าจำเป็นจะต้องมีใบประกอบวิชาชีพครูค่ะสำหรับทุน เอ็น ดี เอช ยู เองนะคะ ที่นี่ก็มีทุนที่จะเสนอให้น้องๆ พี่ๆ ที่จะมาเรียนเหมือนกัน ก็สามารถสมัครพร้อมกับใบสมัครที่ส่งเข้ามาที่มหาลัยได้เลยนะคะสำหรับระดับปริญญาตรีนะคะ ก็จะให้ค่าครองชีพเนี่ยอยู่ที่ สองหมื่น ต่อเทอมนะคะ แล้วก็สำหรับปโท แล้วก็ปเอกจะอยู่ที่ สามหมื่น ต่อเทอม สามหมื่น เอ็น ที ดอลลาร์นะคะ โดยจะแบ่งประเภทของทุนนะคะ ออกเป็น สาม ประเภทค่ะ ประเภทแรกเนี่ยค่าเล่าเรียนเนี่ย waive ไปเลยไม่ต้องเสีย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังได้ค่าครองชีพด้วย นั่นก็คือค่าเทอมไม่เสียแล้ว แต่ละรายเดือนเนี่ยก็ยังมีเงินเข้าอีกด้วยนะคะ ประเภทที่ สอง คือ Type B นะคะ อันนี้ไม่มีค่าครองชีพ แต่ไม่ต้องเสียค่าเทอมเลย แล้วก็ Type สุดท้ายคือ Type C ค่ะ เสียค่าเล่าเรียนนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ ต่อมาเป็นของปอเอกอีก สอง ทุนจะไปอย่างเร็วเนาะของปอเอกนี้นะคะของที่ เอ็น ดี เอส ยู จะมี Elite ให้ค่ะ อันนี้สมัครพร้อมกับไปสมัครได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆน้องๆคนไหนที่อยากจะมาเรียนปริญญาเอกที่นี่นะคะ โดยจะ waive ค่าเล่าเรียนให้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มค่ะ และยังมีค่าครองชีพให้เดือนละ สองหมื่น เอ็น ที ดอลลาร์รวมไปถึงค่างานวิจัย อันนี้จะต้องคุยกับอาจารย์ ถ้าอาจารย์เขาเอ่อขอให้ช่วยทำงานวิจัย เราก็จะได้ค่าช่วยงานวิจัยเนี่ยเพิ่มเติมอีกถึง เจ็ดพัน เอ็น ที ดอลลาร์ต่อเดือนนะคะ รวมไปถึงอีก ทุนหนึ่งสำหรับปริญญาเอกก็คือทุนของ Southward Scholarship อันนี้จะน้อยกว่าทุนเมื่อกี้นิดนึง เพราะว่าจะให้รายเดือนแค่เดือนละ หมื่นห้าพัน บาท โดยมี waive ค่าเล่าเรียนเช่นเดียวกัน แต่เฉพาะ พี เอช ดี และสมัครได้พร้อมกับการสมัครเข้ามหาวิทยาลัยเลยค่ะสำหรับเรื่องของเอ่อ camp เอ่อ accommodation หรือที่พักที่นี่นะคะเอ่อที่นี่ offer หรือว่าเสนอที่พักให้นักเรียนทุกคนค่ะ โดยมีทั้งหมด สิบสอง หอพักอยู่ภายในแคมปัสเองนะคะ แต่ละหอพักก็จะมีข้อดีข้อเสียข้อข้อโดดเด่นแตกต่างกันไป โดยนักเรียนระดับปริญญาตรีเนี่ยอาจจะต้องนอนห้องที่เป็นห้องแชร์ อาจจะเป็นแชร์สี่หรือว่าแชร์สอง อันนี้มาถึงแล้วเนี่ยถ้าไม่พอใจลองขอเปลี่ยนได้ทางมหาวิทยาลัยให้สิทธิ์เปลี่ยนได้เทอมละหนึ่งครั้งนะคะ โดยถ้าเป็นห้องที่แชร์กับเพื่อนคนอื่นเนี่ยน้องๆพี่ๆจะได้ห้องน้ำที่เป็นห้องน้ำอยู่ในห้องเลย แต่ว่าถ้าปริญญาโทปริญญาเอกอยากอยู่คนเดียวมีตัวเลือกเช่นเดียวกันค่ะ เรามีห้องเดี่ยวเป็นลักษณะแบบนี้เหมือนกัน แต่ว่าจะต้องแชร์ห้องน้ำกับ floor mate กับเพื่อนร่วมชั้นนะคะ ก็จะอยู่ที่ว่าชั้นหนึ่งมีหกหรือแปดคน อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละตึกนะคะ หรือว่าแต่ละหอนั่นเอง โดยค่าหอนี้ทางมหาวิทยาลัยไม่ได้ waive ให้นะคะ จะตกอยู่ที่เดือนละประมาณ สองพัน นิดๆนะคะ เก็บทุกต้นเทอมก็ประมาณเทอมหนึ่งห้าเดือนก็ประมาณหมื่นนิดๆนะคะ รวมพวก Facility อะไรทั้งหลายหมดแล้ว เน้นกันอีกครั้งหนึ่งถ้าใครอยากจะมาเรียนกับพี่นะคะสามารถสมัครเข้ามาได้นะคะ ช่วง first action นี้เปิดรับแล้วจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม แล้วก็ second action ก็คือในช่วงของเดือนเมษาใครอยากสมัครทุนต่างๆนะ สมัครตั้งแต่ช่วงแรกดีกว่า เพราะว่าทุนทั้งหลายก็หมดเขตวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมเช่นเดียวกัน เอ่อ facility ที่นี่มีครบทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสายสปอร์ต สายกีฬา เรามีสระว่ายน้ำ indoor outdoor นะคะ เรามีเรื่องของ track ลานวิ่งนะคะ มีสนามบาสเกตบอล สนามทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็มีห้องสมุด แล้วก็ที่น้องเห็นที่เหมือนคาเฟ่เนี่ย อันนี้เป็น study building สามารถใช้ได้ usually โดยปกติแล้วเนี่ยเปิดจนถึงเที่ยงคืน สำหรับสายที่เป็นวิทยาศาสตร์ ห้องแลบต่างๆ ระบบปฏิบัติการอันนี้ ตัวพี่ไม่ได้เรียนสายนี้ แต่คุยกับน้องที่เรียน Computer Science แล้วก็เรียนในเรื่องของ ทางสายวิทยาศาสตร์เพื่อนๆต่างๆก็บอกว่าห้องแลบที่นี่โอเคมากๆอาจารย์ก็ค่อนข้างใจดีนะคะสำหรับ facility ในห้องเรียนก็ค่อนข้างดีนั้นเป็นห้องเรียนของพี่เอง รูปที่อยู่ทางด้านซ้ายมือล่างสุดแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับทุกคนที่มาเรียนที่นี่เนื่องจากว่าเราเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ น่าจะใหญ่หนึ่งในมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดในไต้หวันเนี่ยค่ะเราจะต้องการเดินทางในแคมปัสเนี่ยมันจะค่อนข้างลำบากนิดนึงน้องๆอาจจะต้องปั่นจักรยานได้อย่างน้อยมาถึงเนี่ย ซื้อจักรยานหรือว่าถ้ามาเป็นน้องๆคนไทยพี่ๆมีจักรยานให้ยืมบ้างนะคะสามารถใช้จักรยานเดินทางได้นะคะ ในเรื่องของประสบการณ์ต่างๆมหาวิทยาลัยจัดทริปค่อนข้างบ่อยค่ะในแต่ละปีการศึกษาเราก็สามารถไปเที่ยวได้ไม่ว่าจะเป็นทริปในเมืองนะคะหรือว่าไปอีกแคมปัสหนึ่งที่พี่บอกที่อยู่ที่ผินตงเนาะแคมปัสนั้นก็จะมีอควาเรียมนะคะการที่เราเป็นนักศึกษาเราก็สามารถเข้าได้ในราคาพิเศษนะคะรวมไปถึงพี่ยังไปจอยทริปที่เป็นทริปทาง cultural ด้วยไม่ว่าจะเป็นช่วยของอนักเรียนม.ปลายในเมืองเนี่ยค่ะเป็น cooking class สอนทำอาหารไทยบ้างแล้วก็คลาสภาษาจีนที่นี่นะคะก็ ไม่ต้องที่นี่ offer คลาสภาษาจีนให้โดยที่น้องไม่ต้องเป็นต้องจ่ายหรือลงทะเบียน enroll นะคะถ้าใครอยากได้ภาษาจีนสามารถเรียนได้หน่วยกิตตรงนั้นไม่ได้นับมารวมกับในหน่วยกิตที่จะต้องคิดเพื่อคำนวณทุนหรืออะไรก็ตามนะแล้วก็สามารถเรียนได้จนถึงจบเล่มสองเล่มสามเลยก็แล้วแต่ว่าใครที่อยากจะแบบอุ๊ยอยากได้ปริญญาด้วยอยากได้ภาษาด้วยก็ทางที่นี่ก็มีตัวเลือกที่ดีค่ะเพราะว่าคอร์สภาษานี้ไม่ได้คิดค่าหน่วยกิตเพิ่มก็น่าจะประมาณนี้ทั้งหมดของเอ่อ National Dong Hwa University นะคะ เอ็น ดี เอช ยู ถ้าน้องๆคนไหนสนใจหรือว่าเอ้ยยังมีคำถามอื่นๆเพิ่มเติมนะคะสามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ทางฝ่าย admission ของมหาวิทยาลัยหรือว่าพี่ให้อีเมลของพี่ไว้แล้วก็รวมไปถึง ไอ ดี ไลน์ ของพี่ด้วย แอดได้นะคะเอ่ออยากถามเพิ่มเติมไม่มั่นใจอยู่ตรงไหนเรียนยังไงมีปัญหาอย่างนี้อยากจะถามหรือเปล่าสามารถลองแอดเข้ามาสอบถามพี่ได้พี่ยินดีตอบให้ค่ะขอบคุณค่ะ
แล้วตอนนี้มีคนไทยอยู่ที่นั่นเยอะไหมอ่ะ
เด็กไทยที่มีอยู่ตอนนี้ประมาณยี่สิบค่ะยี่สิบคน
อ๋อยี่สิบคน
อันนี้รวมค่ะรวมทั้งปริญญาตรีโทแล้วก็เอกด้วย
ใช้ภาษาอังกฤษเรียนกันทั้งหมดไหมคะหรือว่ามีคนที่ใช้ภาษาจีนเรียนด้วย
ตอนนี้ที่อยู่ใช้ภาษาอังกฤษกันหมดเลยค่ะไม่
อ่า
ไม่มีน้องที่ใช้ภาษาจีนเลย
โอเค แนะนำอยากให้แนะนำฮวาเหลียนเพิ่มขึ้นอีกหน่อยได้ไหมคะเพราะว่าจริงๆคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ค่อยได้ไปทางนั้นคือจะรู้จักแค่
ใช่
ไอเอ่อทาโรโกะใช่ไหมแต่ว่าที่อื่นๆเนี่ยยังไม่ค่อยแบบเป็นที่รู้จักเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะการใช้ชีวิตหรือว่าแบบ environment รอบๆมหาวิทยาลัยเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย
อืมอันนี้ถ้าพูดแบบตรงไปตรงมาเลยเนาะถ้าน้องๆเป็นน้องๆที่อุ้ยหนูหนูอยู่ห่างเมืองไม่ได้ค่ะพี่หนูจะต้องมีห้างให้เดินหนูจะต้องมีกิจกรรมแบบว่าเป็น city life ขนาดนั้นเนี่ยที่นี่อาจจะพี่พูดเลยว่าอาจจะไม่เหมาะ
อื
เพราะว่า
ม
เราค่อนข้างธรรมชาติมากมากๆแต่ว่าเป็นเป็นหนึ่งในเมืองที่ถือว่าน่าจะเป็นเมืองที่อากาศดีที่สุดในไต้หวัน
ค่ะ
เอ่อ ในการใช้ชีวิตในมหาในมหาวิทยาลัยด้วยความที่ใหญ่มากใช่ไหมคะเราก็ใช้จักรยานปั่นไประหว่างตึกเรียนนะคะแล้วก็ปั่นระหว่างตึกเรียนกับหอพักในบริเวณโดยรอบเนี่ยมีเป็นชุมชนแล้วก็มีเป็นร้านค้าแต่ว่าถ้าอยากจะได้ความเป็นเมืองเนี่ยสามารถมีบัส
อื
นะคะ
ม
เข้าไปที่เมืองได้โดยห่างกันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ จนถึง สามสิบ นาทีเป็นบัสที่จะมีสองสายค่ะที่จากมหาวิทยาลัยเข้าไปในตัวเมือง
อืม
ในเมืองก็มีมีร้านค้าค่อนข้างครบนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Uniqlo อ่ะสำหรับน้องๆสายสายแฟชั่นเนาะ Uniqlo หรือ
ใส่เสื้อผ้า
Net ที่เป็นยี่ห้อของที่นี่เองหรือว่าแม้แต่ เอช แอนด์ เอ็ม มีห้างค่ะแล้วก็มีร้านกาแฟให้ไป cafe hopping อยู่บ้างนะคะแต่ก็จะไม่ได้ไม่ได้ว้าวมากเหมือนกับน้องบางท่านอาจจะเคยไปทางไถจงมานะคะหรือแม้แต่ลงไปทางไถหนานอะไรเงี้ยอันนั้นเขาจะเป็นเมืองค่อนข้างใหญ่กว่า
อืม ค่ะ
เมืองที่นี่เราจะช่วงปกติจะค่อนข้างเงียบแต่พอเป็นช่วงวันหยุดของไต้หวันเองเนี่ยจะคึกคักมากเพราะว่าคนไต้หวันเขาก็จะมาเที่ยวกัน
อ่า
เนื่องจากว่า เหมือนเป็นเมืองตากอากาศของเขาอะค่ะเหมือนคนไทยเราไปเขาใหญ่ในช่วงวันหยุดที่มันวันหยุดยาวๆอะไรอย่างเงี้ย
อะไร อะไรประมาณนั้นแผ่นดินไหวบ่อยไหมคะ
ค่ะแผ่นดินไหวถ้าสำหรับตัวพี่เองนะพี่ยังอยู่ในจังหวะที่พี่รับได้
โอเค
คืออ่าไม่ไหวไม่บ่อยเท่าญี่ปุ่นไม่บ่อยเท่าญี่ปุ่นเพราะว่าพี่เคยไปที่ญี่ปุ่นมาไม่บ่อยเท่าค่ะแล้วก็เอ่อไม่ได้ไม่ได้แรงจนน่ากลัวนะคะแล้วก็ที่นี่ก็มีการซ้อมอยู่เสมอที่มหาวิทยาลัยเนี่ยจะมีเอ่อเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าบังคับกึ่งบังคับอะค่ะว่าทุกคนจะต้องเข้าร่วมการซ้อมหลบภัย
<laughs> อ่า อือหือ อ่า
นะคะเป็นหนึ่งใน activity ของที่นี่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ไม่สำหรับปีที่ผ่านมาเนี่ยไม่ไม่เกินไม่ไม่มากเท่าไหร่เพราะบางบางอันเนี่ยมันมันสั่นน้อยมากจนเราแทบไม่รู้สึกเลย
อืมโอเคมีคำถามมานะคะจากเอ่อทางบ้านนะคะก็คือคอร์สเรียนภาษาจีนที่ทางมหาวิทยาลัยให้โรงเรียนเฉพาะในปีแรกหรือว่าสามารถลงได้จนจบการศึกษาเลยคะ
ลงได้จนจบเลยค่ะถ้าอันนี้ขอขยายความนิดนึงถ้าน้องมาด้วยทุนของมหาวิทยาลัยเองทุน เอ็น ดี เอช ยู อะค่ะ
ค่ะ
ทุนเนี้ยจะ require ให้น้องลงอย่างน้อยเนี่ยสองคอร์ส
อ่า
ต้องลงอย่างน้อยสองคอร์สก็คือ fundamental กับตัว practical นะคะก็คือเป็นพื้นฐานแล้วก็เป็นตัวเหมือนเบื้องต้นหนึ่ง
ค่ะ
แต่ถ้าน้องบางคนบอกว่าอุ๊ยไม่พอหนูอยากได้อีกหนูอยากลงเยอะๆลงได้ค่ะลงได้จนถึง intermediate หรือ advanced เลยแล้วแต่ว่าน้องจะสามารถจัดการชีวิตตัวเองได้ยังไงสามารถลงได้เต็มที่
อ่า ก็คือไม่มี limit ในการลงนั่นเองแต่แล้วอย่างถ้าสมมติว่าไปด้วยทุน
ไม่มีค่ะ
เอ็ม โอ อี หรือว่าแบบด้วยทุนส่วนตัวอะไรอย่างเงี้ยล่ะคะสามารถลงได้เหมือนกันไหม
ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อก็คือไม่มี limit เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
โอเคเลยดีมากๆแล้วตอนที่ยื่นคะแนนนะคะคะแนนภาษาอังกฤษอยู่ที่ minimum เท่าไหร่อะคะในการสมัคร
อันนี้พี่เพิ่งคุยกับทางฝ่ายรับสมัครหรือ admission มานะคะ ว่าถามว่ามี minimum สำหรับเอ่อทั้ง T O C F L แล้วก็ทั้ง TOEIC หรือว่าภาษาอังกฤษไหม ทางนี้ตอบว่าไม่มี minimum
อืม
ไม่มีไม่มีไม่มีค่ะ แต่ว่าก็เป็นที่รู้กันว่าเอ่อ the more the better ก็คือ
อ่าใช่
ยิ่งเยอะยิ่งดี
ค่ะประมาณแล้วตอนที่พี่ขวัญยื่นพี่ขวัญใช้คะแนนเท่าไหร่อะคะ
พี่ใช้ TOEIC ค่ะ
เอาใช้ใช้เป็น TOEIC เนาะโอเค
ใช่ค่ะ เพราะว่าช่วงเอ่อพี่ไม่ได้ไปเอ่อสอบตัว ไอ เอล เพราะว่าหมดอายุพอดี แล้วก็ทางนี้ offer ว่า TOEIC ก็ได้ก็เลยยื่น TOEIC เข้ามา
อืมได้ จะได้แบบว่าให้เขาแบบไปเตรียมตัวเองเนาะ
ใช่ค่ะ
ได้เลยแล้วแล้วพอจะทราบไหมคะว่าทุนการศึกษาแต่ละเทอมที่ให้เนี่ยมีโควต้าเท่าไหร่ไหมแบบมีกำหนดหรือว่าไม่มีก็คือขอแค่ให้ยื่นมาแล้วก็พิจารณาตามความเหมาะสมอะไรเงี้ยค่ะ
อ่ะแต่ถ้าเป็นลักษณะของการสมัครเข้าเป็นเด็กแรกเป็นเด็กใหม่เลยนะคะ newcomer เนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ
แต่ละคณะเนี่ยจะอันนี้เป็นเรื่องของแต่ละคณะว่าแต่ละคณะเนี่ยได้
อืม
budget หรือว่าได้งบประมาณในแต่ละปีเนี่ยเท่า นะคะแต่ส่วนมากเนี่ยมักจะให้
ค่ะ
type คือที่เจอเนี่ย เจ็ดสิบอ่ะแปดสิบละกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของเด็กไทยเนี่ย มาคณะมาครั้งแรกในเทอมแรกเนี่ยมาด้วย type A ก็คือไม่ต้องเสียค่าเล่าเรียนแล้วก็ได้เงินเดือนด้วยนะคะแต่ว่าในใน
โอ้ ค่ะ
semester ถัดไปอันนี้ไม่ได้ให้เป็นปีนะคะต้องบอกก่อนว่าให้เป็นรายเทอม
อือหือ
นะคะ ในเทอมถัดไปเนี่ยมันขึ้นอยู่กับหนึ่งเลยค่ะอันดับแรกคือเรื่องของ ranking ของเราเรื่องของเอ่อ
เกรดไหม
เกรดใช่ค่ะ grading ของเรานะคะว่าเราได้เกรดเท่าไหร่คือทางนี้ไม่มีการการันตีว่าแม้น้องจะได้ ranking อันดับที่หนึ่งน้องจะได้ทุนหรือเปล่าคือ
อืม
มัน มีสิทธิ์สูงมากที่ได้อันนี้ต้องพูดตรงๆแต่ก็ขึ้นอยู่กับว่าคณะของน้องในปีนั้นนะคะได้รับ
ค่ะ ค่ะ
budget หรืองบประมาณมาเท่าไหร่แต่ส่วนมากแล้วถ้าอยู่ในไม่หลุดนะคะไม่หลุด
อ๋อ ค่ะ
ranking หนึ่งถึงสามของคณะนะคะนะก็น่าจะได้ทุน Type A ต่อได้เรื่อยๆ
อ่าโอเคมีคำถามเพิ่มเติมว่าคณะที่พี่ขวัญเรียนยากไหมเรียนยากไหมคะ
ยากไหมขึ้นอยู่กับ background ของน้องนะคะว่าพี่เรียนเนี่ยก็คือเรียนเรื่องของด้านการศึกษาโดยตรงเลยเพราะว่า สามารถจบไปแล้วเนี่ยที่เมืองไทยเนี่ยพี่ไม่แน่ใจอาจจะสามารถไปขอยื่นยื่นเพื่อจะสอบเทียบระดับเป็นคุณครูได้อันนี้อันนี้ต้องต้องดูกับทางกระทรวงศึกษาที่ไทยด้วยนะคะแต่ว่ายากไหม เอ่อถ้าไม่มี background มาเลยนะคะ ไม่เคยเรียนด้านการศึกษาเลยเรียนได้ค่ะ แต่อาจจะต้องพยายามนิดนึง เพราะว่าในแต่ละคณะเนี่ยมันก็จะมีเนื้อหาหรือทฤษฎีที่เป็นเฉพาะทาง
อือฮึ
โดยเฉพาะในระดับปริญญาโทเนาะโทและเอกขึ้นไปเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าเรียนได้ไหมได้ พี่ว่าเรียนได้มากกว่ามากกว่าถ้าน้องไม่มีพื้นฐานของ computer science แล้วอยากไปเรียน computer science เลยอะเพราะว่าอย่างน้อยการศึกษามันคือสังคมศาสตร์
ความซับซ้อนใช่ไหม อะไรประมาณนั้นเออ เออค่ะ แล้วทุนปอโทเกรดเท่าไหร่ขึ้นไปคะ
อืมเกรดนี่คือหมายถึงสมัครครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
เดี๋ยวลองถ้ากำลังฟังอยู่น่าจะคุณมุกหรือเปล่าเอ่ยลองพิมพ์เข้ามาเพิ่มได้ไหมคะว่าเกรดหมายถึงเกรดตอนสมัครหรือว่าเกรดที่จะต้อง maintain เพื่อยื่นทุนอ๋อเกรดตอนสมัครค่ะ
อ่า อ่าเอาเอาเป็นตัวพี่ก่อนละกันนะคะ
ได้ค่ะ
อ่าเป็นตัวพี่ที่สมัครเข้ามาคณะ education นะคะ พี่ทำงานที่เมืองไทยมาก่อนนะคะเอ่อทำงานอยู่กับทางกศนนะคะ แล้วก็ มีประสบการณ์ทำงานเกือบเกือบสิบปีนะคะ ก่อนที่จะมาเรียนต่อที่นี่
อืม
เอ่อตอนเกรดจบปตรีของพี่เนี่ยไม่ถึงสามนะคะ สองจุดเก้าแปด เท่านั้นเอง แต่ว่าต้องบอกว่าพี่ได้คะแนนภาษาอังกฤษดีนะคะ พี่ได้โทอีกเอ่อเต็มนะคะ
ขออนุญาตไหว้
อ่ะ นั่นเอ่ออ่ะนั่นอาจจะเป็นเหตุผลหนึ่งแต่ว่าพี่ว่าโดยรวมเท่าที่พี่เคยคุยกับอาจารย์มานะคะ อาจารย์เขาดูเกรดบางส่วน ดูคะแนนภาษาอังกฤษ
ค่ะ
ที่สำคัญมากๆเลย คือดูในเรื่องของ statement of purpose อะค่ะ
อือหือ
เอส โอ พี ของน้องนะคะ เขียนมาให้น่าสนใจ
พี่ขวัญเขียนประมาณไหนบ้างอะคะ
เขียนขายตัวเองยังไงเขาถึงจะซื้อ
ที่ตัวเองเขียนไปแบบประมาณไหนบ้างคร่าวๆอะค่ะ เอส โอ พี ของพี่ขวัญ
ค่ะพี่จะเริ่มจากว่าพี่พี่ไม่ได้บอกทั้งหมดว่าพี่เป็นเอ่อเขาจะเห็นหมดแล้วว่าเราเป็นใครจากใน transcript ของเราถูกไหมคะ
ค่ะ
รวมไปถึงในเรื่องของประวัติใบเอ่อ ที่มันเป็นการเล่าเรียนการทำงานของเราเนี้ยใน เอส โอ พี ของพี่พี่พูดคร่าวๆว่าพี่ทำงานมาเกี่ยวกับด้านไหนนะคะ แล้วพี่เจอปัญหาอะไรทำให้พี่อยากมาเรียน แล้วที่นี่ตอบโจทย์พี่ได้อย่างไรนะคะ
อืม อืม
แล้วลงสุดท้ายเนี่ยพี่คาดหวังว่าหลังจากจบไปแล้วเนี่ยพี่คิดว่าจากที่นี่เนี่ยพี่สามารถจะช่วยทั้งที่ไต้หวันถ้าพี่ได้ทำงานที่นี่ หรือว่ามีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเขาเนี่ยค่ะ หรือที่ไทยพี่ไปกลับไปทำงานต่อที่ไทยเนี่ยพี่จะสามารถใช้ความรู้ตรงนั้นทำต่อยอดอะไรได้บ้าง
อื
ก็น่าจะแบ่งเป็นประมาณสี่
ม
part อะค่ะ part แรกก็คือแนะนำตัวคร่าวๆที่มันนอกเหนือจากที่เขาเห็นเราจากในพวก transcript หรือว่าใน certificate ต่างๆแล้วเนี่ย อันดับที่สองก็คือ background ของเรานิดนึงนะคะ ว่าเราทำงานมาหรือเราเรียนมาแล้วเราเราเราค้นพบตัวเองยังไง
อืม
อันดับต่อไปก็คือที่นี่จะช่วยเราไป achievement ตรงนั้นได้ยังไง แล้วสุดท้ายเราจะได้อะไรกลับไป
อืมค่ะอันนี้พี่ขวัญอยู่ชั้นปีที่เท่าไหร่อะคะ
อ่า อีกรอบได้ไหมคะ หมายถึงว่าปีไหนใช่ไหมคะ
อยู่ชั้นปีใช่
ค่ะ พี่เพิ่งพี่มาในเทอมสปริงนะคะ นั่นหมายความว่าพี่ไม่ได้ทุน เอ็ม โอ อี เนาะ พี่ได้ทุนของ เอ็น ดี เอช ยู นะคะ
อ๋อ
อ่า สปริงที่แล้วค่ะ แล้วก็พี่เรียนมาครบสองเทอมแล้ว นี่คือเทอมที่สามของพี่ก็คือเหลือ เวลาอีกประมาณ อีกเทอมนี้แล้วก็เทอมหน้า ถ้าเป็นไปตามแผนการก็น่าจะจบแล้วค่ะ
อืม อ่าโอเคเลยนะคะแล้วก็ ช่วงท้ายอยากจะให้ฝากนิดนึงสำหรับแบบคนที่กำลังฟังอยู่แล้วสนใจที่จะสมัครเรียนอะไรเงี้ยอยากจะแบบว่าให้ช่วยแนะนำหรือว่าแบบ ให้กำลังใจอะไรเงี้ยนิดนึงค่ะ
อ่าสำหรับน้องๆที่สนใจจะมาเรียนที่นี่นะคะเอ่อสมัครได้เลย มีความรู้สึกว่าที่นี่ใจดีกับนักศึกษาต่างชาตินะคะ อาจารย์หลายๆท่านนะคะ รวมไปถึงเจ้าหน้าที่ของทาง admin administration ด้วยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะ ให้อำนวยความสะดวกให้กับน้องๆ แล้วก็ในเรื่องของทุนอะไรต่างๆนะคะ ถ้าโดยเฉพาะทุน เอ็ม โอ อี นะคะ ทุนของทางรัฐบาล พี่แนะนำว่ารีบสมัครเลยค่ะ เพราะว่าเขา ปีสองปีก่อนนะเกรดยังมากกว่านี้อยู่เลย ปีนี้คือ สองจุดหก เอง รีบสมัครรีบยื่นนะคะ
อืม
แล้วก็ในเรื่องของการสมัครหรือว่าการที่บอกว่าอุ๊ยไม่กล้ามากลัวนู่นนี่นั่น ลองดูก่อน ลองดูก่อน ลอง ลอง ลองเตรียมเอกสารดูก่อน หนู เอ่อ น้องๆทุกคนยังเหลือเวลาอีกประมาณเดือนหนึ่ง ทันค่ะ เพราะว่าตัวพี่เองตอนเตรียมเอกสารก็ ถ้ารีบๆเลยเนี่ยเดือนหนึ่งทัน ในส่วนของการเขียน เอส โอ พี ต่างๆ อย่าท้อ มันไม่ได้ตั้งแต่รอบแรกหรอกค่ะ เอส โอ พี เนี่ยทุกคนเนี่ยมากกว่าสองรอบสามรอบแน่นอน ถ้าไม่มั่นใจให้เพื่อนอ่านก็ได้ว่าเฮ้ยอ่านแล้วดีไหมอ่ะเขาฉันน่าสนใจหรือเปล่าอะไรเงี้ย อยากให้กำลังใจค่ะว่าน้องๆทุกคนทำได้ แล้วก็ที่นี่ถ้าจะมาเรียนที่นี่เหมาะกับคนที่อาจจะชอบธรรมชาตินิดนึงนะคะ แล้วก็ถ้ารักในความเป็นเมือง คือสำหรับตัวพี่เองที่เลือกที่นี่เนี่ย เป็นเพราะว่าพี่รู้ว่าถ้าพี่อยู่ในเมืองเนี่ย เมืองจ๋าๆอย่างไทเปหรือไทจงเนี่ย
<laughs>
อาจจะ
สิ่งล่อตาล่อใจเยอะ
<laughs> อาจจะห้ามใจตัวเองยาก <laughs> อาจจะห้ามใจตัวเองยากในการที่จะไม่ไม่ออกไป cafe hopping บ้าง ไปช้อปปิ้งบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเลือกที่จะมาเรียนที่นี่นะคะ ก็แล้วเมื่อไหร่ที่รู้สึกเครียดหรือรู้สึกว่าเอ้ยอยากเข้าเมืองจัง ก็ใช้ตรงนั้นแหละเป็นการท่องเที่ยวไปด้วย ก็ไปในเมืองต่างๆของไต้หวัน ซึ่งทุกที่เดินทางง่ายค่ะ เพราะว่าที่นี่ transportation คือค่อนข้างโอเคเลย
อืมดีเลยก็ขอบคุณพี่ขวัญมากเลยนะคะสำหรับวันนี้ที่เข้ามา
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากมากขอบคุณที่
ที่เข้ามาร่วมแนะนำกันถ้าสมมติว่าค่ะยินดีมากเลยยินดีมากเลยถ้าสมมติว่าใครนะคะมีคำถามเนี่ยก็จริงๆพี่ขวัญขึ้นหน้า
ที่ให้โอกาส
คิว อาร์ code ให้อีกรอบนึงได้ไหมเอ่ย
ได้ค่ะ เดี๋ยวนะคะ
ก็จริงๆแบบอยากจะขอบคุณพี่ขวัญมากเลยนะคะแล้วก็กับมหาวิทยาลัยตงหวา University นะคะที่เอ่อเข้าร่วมงานแนะนำครั้งนี้กับเรานะคะก็ไงเดี๋ยวถ้าไว้มีโอกาสอาจจะได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งเนาะรอบหน้า
ได้ค่ะ
ได้ค่ะขอบคุณ
ยินดีค่ะ
ยิน <laughs> ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ